ไปแล้วมาเถิดเรื่อง เป็นแล้วเป็นแล้วไม่งั้นปลากระเด็นนะ
SunitJo นะครับชุมชนบางเบิดนะฮะตอนนี้ มาดูการเอาปลาขึ้นรถเข็นนะฮะ นี่ครับโอ้จะเป็น อวนปลาทูนะฮะส่วนมาก เขาจะเอา รถเข็นมารับไปนี่นะฮะแล้วก็ลากขึ้นนะครับ
ไม่เอาแบตหมด เดี๋ยวนี้จะไปซื้อละ
นี่ครับพอได้มาจากเรือแล้วก็ จะมีการมาช่วยกันแบบนี้นะฮะแล้วก็ เข็นขึ้นไปด้านบนนู้นแล้วครับแล้วก็ไป ปลดนะฮะไปกู้นะครับด้านบนนู้นนะครับ นี่ก็ อ๋อจะเป็นพวกปลาทูนะนี่ครับ ปลาแดงนะฮะนี่ครับ
สีปุ่นทั้งนั้น แต่ไม่ลอกคอเท่านั้นเอง
อ๋อนี่ปลาทูใหญ่นะ จะเป็น
ไม่ไหวแล้วมั้ง
ปลาทูใหญ่นะครับ
ล่อเดินตั้ง3-4 หนอย่างเงี้ย แต่ตัวเจ้าแม่ชาเก้จริงดีอ้วนไม่ติดกองอะแฮะด้วยเฉียดไปกึกกักกึกกัก ทางใต้ มันน้ำมันเชียวขึ้นเนื้อ อ้วนจอมชา
มาแล้วมันโมยนั่นแหละ
ยังเข้าไม่ได้เดี๋ยวต้องให้
เบียดกันเข้ามา
ลำนั้นเข้าไอ้ทับตัวให้ตรงก่อน
อ๋อ ลำนี้ยังไม่ตรง